มาชมกันครับ มาชมกันดู ปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนครับผมกินอาหารเก่งมากนะครับ ตัวนี้นะครับเทนต่อข้างๆนี่คืออาหารเม็ดนะครับ ที่ผมแช่น้ำและปั้นเป็นก้อนนะครับ แล้วมาปิดแปะไว้ครับ ข้างๆถังนะครับ ปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอนก็จะมาตอดกินกันแบบนี้นะครับ นี่ทำเป็นแบบนี้ก่อนเป็นอาหารเม็ดแบบนี้นะครับ นี่ผมแช่น้ำแล้วผมก็ปั้นเป็นก้อนนะครับ นี่ปลาชะโอนปลาหนอนกินอาหารเม็ดร้อยเปอร์เซ็นต์โอ้โหเยอะมากแน่นมากครับดูสิครับ แข็งแรงกินอาหารเก่งจริงๆไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ว่าจะเลี้ยงไม่โตและเลี้ยงไม่ใหญ่อลังการครับผมอลังการปลาชะโอนปลาเนื้ออ่อนเยอะมากๆเยอะมากๆดูสิครับ นี่ หลายๆท่านนะครับเลี้ยงได้นะครับมือใหม่ก็เลี้ยงได้ควรเลี้ยงแยกนะครับไม่เหมาะเลี้ยงรวมเพราะว่าเขาเป็นปลาที่กินอาหารน้อยนะครับกินอาหารไม่เปลืองนะครับใช้ระยะเวลาการเลี้ยงนานนิดนึงนะครับ เจ็ดถึงแปด เดือนแต่คุ้มค่าการรอคอยแน่นอนนะครับสำหรับปลาเนื้ออ่อนหรือว่าปลาชะโอนครับผมอือหืออือหือ สวยงามกินอาหารเก่งมากครับด่วนโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับพันปลาและอาหารปลาที่บอยพันปลาจบครบที่เดียวครับผม
มาครับวันนี้จะพามาให้อาหารปลาชะโอนกลางคืนปลาเนื้ออ่อนกลางคืนครับมาดูครับนี่ เห็นไหมครับเห็นไหมชัดไหมเอาตีน นี่ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่กินอาหารนี่คือปลาชะโอนนะครับปลาชะโอนจะเปลี่ยนสีตามน้ำตอนนี้เขาอยู่น้ำแบบออกสีเหลืองๆนะครับตัวก็เลยออกเหลืองครับนี่กินอาหารเม็ดแบบนี้นะครับอาหารเป็นอาหารโปรตีน สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ฟาร์มเรามีพร้อมนะครับตัวนี้ผมปั้นเป็นก้อนนะครับก็มาต่อกินกันแบบนี้เลยหรือจะให้เป็นเม็ดก็ได้นะครับนี่เป็นเม็ดก็กินเห็นไหมครับนี่ครับเป็นเม็ดแบบนี้นี่คือปลาชะโอนหรือปลาเนื้ออ่อนนะครับกินอาหารเก่งไม่ต้องกลัวว่าจะเลี้ยงไม่ใหญ่นะครับเลี้ยงใหญ่แน่นอนนะครับดูครับโอ้โหแข็งแรงจริงๆกินอาหารเก่งมากๆด้วยครับนี่กินอาหารเก่งแบบนี้ยังไงก็ใหญ่ยังไงก็โตนะครับโอ้โห สุดยอด บางพื้นที่เรียกปลาเสียมนะครับทางอีสานทางใต้เรียกปลาโอนนี่กินอาหารเก่งจริงๆดูครับโอ้โหตอดกินแบบนี้แบบเชื่องมากครับนี่เราพักและอนุบาลไว้ให้นะครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจในการเลี้ยงนะครับตัวนี้อยู่ในบ่อปูนนะครับดูครับ แข็งแรงจริงๆแข็งแรงมากๆครับนี่ครับสงสัยหรือสอบถามนะครับด่วนโทร ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ นะครับ บอยพันธุ์ปลายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลานะครับชะโอน พร้อมนะครับ ให้พี่น้องเกษตรกรนำไปเลี้ยงครับกินอาหารเก่งๆกันแบบนี้เลยนะครับนี่ ช่วงแรกเวลาเราให้นะครับ ก็จะไม่ค่อยกินอาหารเท่าไหร่แล้วครับเราเราต้องฝึกนะครับ ต้องรอเพราะว่าเขากำลังปรับความคุ้นชินกับพื้นที่อยู่นะครับ หลังจากนั้นเขาจะกินเยอะขึ้นเรื่อยๆตามขนาดนะครับสำหรับปลาเนื้ออ่อนปลาชะโอนครับ สวยงามแข็งแรงมากนะครับ ระยะเวลาการเลี้ยงก็อยู่ที่ เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับ นี่เลี้ยง เจ็ดถึงแปด เดือนปุ๊บตัวเมียก็จะมีไข่เลยนะครับ ไข่ทันทีเลย กินอาหารเก่งมากครับ นี่ครับ โอ้โห เยอะมากครับ อยู่ในถังนี่ครับ ดูได้ครับ นี่กินอาหารกันแบบนี้เลย เวลาให้อาหารถ้าอยากให้เสมอต้องให้ให้ทั่วนะครับ ให้ให้ทั่วบ่อนะครับ อย่าให้ที่จุดเดียวนะครับ หว่านให้ทั่วบ่อนะครับ หรือจะให้อาหารแบบจมก็ได้นะครับ นี่กินอาหารเก่งมาก ถ้าให้ช่วงกลางวันไม่ค่อยกินก็ไม่ต้องตกใจครับ อ่า ถ้ามีเวลาว่างนะครับ ให้ช่วงกลางคืนได้แต่น้ำต้องดี ออกซิเจนต้องดีนะครับ เพราะว่าสัญชาตญาณนะครับ ตามธรรมชาติปลานี่จะหากินตอนกลางคืนนะครับ นี่สำหรับปลาเนื้ออ่อนปลากดเหลือง ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็หากินกลางคืนเหมือนกัน กินอาหารเก่งมาก ไม่ต้องกลัว ส่วนไหนก็ท้องป่องท้องกลางกันทุกตัวเลยนะครับ นี่ โอเคครับ ปลากดเหลืองปลาเนื้ออ่อนเรามีนะครับ ที่บอยพันปลาครับ จบครบทีเดียวทางพันปลาและอาหารปลานะครับ บอยพันปลาขอบคุณครับ สวัสดีครับ